นี่นะครับ มิติใหม่แห่งการแดกน้ำนะครับ นี่ครับหมาผมครับตะขบกินน้ำอ้าวตายคาน้ำไปซะแล้ว ตะขบ เมื่อกี้พาวิ่งครับ พาวิ่งหน่อยนึงเขาก็เลยมีสภาพเป็นเช่นนี้ตะขบ โอเคครับรู้สึกจะฟื้นแล้ว มิติใหม่แห่งการกินน้ำนะครับ ลองเอาไปให้หมาสุนัขที่บ้านท่านลองใช้ดูก็ได้นะครับวิธีนี้ผมไม่หวงครับ มันเป็นเฉพาะตัวนะครับเฉพาะทาง
ผมน่ารักไหมครับ
หลังจาก ที่เขาได้เสียใจ เมาไม้เพราะสาวที่ตนรัก ไปมีผู้ชายอื่น ก็อาละวาด กัดข้าวของ กัดแม้แต่เจ้าของ แล้วก็หนีเมาเมา หมดสภาพอยู่ที่นี่ นี่คือเรื่องราวอันแสนเศร้าของคุณตะขบ มึงก็นอนดีๆ กูทำอะไรให้มึงกวนอะไรมึงมึงที่จะต้องยันกูไว้ขนาดเนี้ยฮะ เออเอาลงดิแขนน่ะยังไม่เอาลงอีก เอาลงไป มึงยันกูเนี่ยกูจุกเลยเนี่ย แกล้งหลับใส่กูอีก ลงข้างล่างตรงนี้อืมนอนดีๆ เมื่อรักอิงแอบ กางเกงในแนบชิด ตราตึง ขอบกาไม่ว่างทุกวัน เบียดขาไป เบียดขามา ก็กูร้องเพลงไง มึงไม่ชอบใช่ไหม โอเคเสียงดัง ไม่ร้องก็ได้ หรือมึงไม่พอใจที่กูร้องผิด โอเคไม่เอาก็ไม่เอา เอาแล้วมาอยู่ๆนอนนิ่งเลย
เย็นไง เย็น
พื้นมันเย็น
ด้วยความคิดถึงจึงมาหานำรักมาให้ มีดอกไม้มาฝากแต่เหน็บปืนมาด้วยได้ไหม มึงต้องการอะไรครับคุณตะขบอ๋อมึงจะนอน อายากเยอะ อายากเก่ง อันนี้นอนท่าใหม่ครับเพิ่งมานอนเมื่อกี้ พยายามหาว่าเล่นกล้อง
แต่มองไม่เห็นเลยเห็นเป็นก้อนๆ
ไอ้นั่นสตาร์ทเรือทิ้งไว้ สตาร์ทเรือทิ้งไว้ อันนี้สงสัย
ถ่ายวิดีโอโอ๊ต
ฮะ เหี้ย
안녕하세요.
โอ้ my god. 어머니 추 패션쇼를 내가게 될 줄이야.